พ่อไม่เรียก
แล้วเมื่อกี้ร้องไห้เนี่ยเมื่อไหร่จะบวชสักที น้องบวชกันไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยววันมาค้านี่หนูจะบวชแล้วมาโกนผมหนูด้วยนะ
อันนี้รวมพี่ๆน้องๆนี่น้องสาวมาจาก阿拉斯ก้าเปิดร้านอาหารไทยอยู่อัชรากิตติกำจร วันนี้ก็เป็นเจ้าภาพบวชลูกสองคนแล้วก็พี่ชายแล้วก็น้องชาย
หลานอีกคนหนึ่ง
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
อ้าว ลุงเชนขาดลุงเชนนะอ้าว
พระคุณแม่ มาได้ตอนท้ายหน่อยนึง เพิ่งนึกออก ขอเพลงแด่แม่ของก๊อตอีกเพลง เพลงนี้ ความหมายดีมากแล้วก็เป็นงานเพลงของครูพยงมุกดาแต่ง